อันนี้กับข้าวเหลือจากพระอะไรนะคะ บุ้ยเหลือจากพระแล้วนะพูดผิดหรือพูดถูกนะนี่
เหลือจากโยมแล้ว
ค่ะ อันนี้ซุปมะเขือคืน
มะเขือคืน มะเขือคืน นึ่งมะอือจะตักเอาผู้ผ่าน นึ่งมะอือเอาอันสองอัน ตัวนี้ตัวนี้พอเดี๋ยวจะไข่ขาวไข่แดง
ไข่แดงเขาไม่ให้กินหรอกมันเป็นโรคเขากินไข่ขาวน่ะ
จะได้เอากินสิ
เดี๋ยวหนูกิน <laughs> ทำไงได้ล่ะประการ ก็อยากอ่ะ แน่ลุงแหวงเอาแล้วไม่ทันน่ะเห็นไหมล่ะ ไข่แดง <laughs>
แม่
ฮะ
วันเห็นผู้บรรยายชิคคืน
บอก
สงสัย
แปลว่าอะไร
จะเรียกออกนำผู้บรรยาย
เลขออกบอก เลขออกแล้วบอก
น้ำพริกพริกเดียวเหรอเนี่ย
เจ็ดสองสองเด้เราบอก
ป้าดอนมีอะไรไปกินมั่ง
เจ็ดสองสองเด้เราบอกอ่ะ
เจ็ดสองสอง
เออของครูปยาบอก
แล้วเราไม่
กินผัดผักบุ้งจะได้ตาหวาน
อะไรก็ได้ขอให้มีสี่สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
สี่
ปลาปง
แกงอะไรจะกินแกงหมู
ตักเอา แซ่บไปหมดหอม
จากละหนูจะรวมเหมือนพระนี่ กินอะไรก็ขอให้แซ่บนะเหนื่อยจัง
เหนื่อยแล้วเขาเห็ดเวียกเนาะ เห็ดเวียกนะแล้วจะไปถามสวนบ่เจ๊ถอน
เวียกเยอะแยะเลยขอถูกรางวัลหน่อยเทิน อุ้ยมันแก้วอร่อยนะประกันหนูนึ่งแบบสุกมากเลยนี่ นิ่มมากเลยนะ หยิบเอาเลยเด้อ ได้ลุงปิดเลย
เอารถมาขนเลย
ไหนได้อะไรมั่ง
ได้อันนี้แล้วนี่
เอาสมทบด้วยนึ่งหมึกอึ เอาข้าวผัด
ขอบคุณจ้า
มันคือแบบไหน
รถลุงลำไพอันนี้ก็เอามาตั้งอยู่หน้าตู้ไล่ลงมาใส่ตู้เบิ้งเอา
อ่ะเนี่ยมากินกับปลาเบิร์นกับปลาดอนนี่
มาเด้อ
มา
กินข้าวเด้อ
มาครับข้าว
แซ่บ
แต่ก็มันไม่ขึ้น
แกงมังมี่ใส่หมู
นี่ก็ นี่ก็ฟักทอง มันนะ
แกงมังมี่ใส่หมู
จาก็เหมือนไม่ขึ้น ฟักทอง
อ๋อก็จ้องตะหนอนแล้วก็ยันก็เป็นวิน
มื้อนี้สามสิบคุณเด้อแดดมื้อนี้
ไปบอก อันนั้นอยู่บ่ ฮะ
แดดมื้อนี้สามสิบ
เนี่ยพี่ลึกแล้วเป็นวินเนี่ยปะลุงเงือคอย
แดดร้อนเลย
แล้วกัน
เอาน้ำกินอยู่นี่ไม่มีบอก
ฮะ ก็เอามาเนี่ยเนี่ย
ลุงมาพายจู้ไปในรถมอเตอร์ไซค์เจ้าเนี่ย
เอาให้ที่มืดคนละขวด
อยู่เรื่องกินข้าวอยู่
เอาไม่กิน
เออ
รถนี้กินข้าว
อืม
บอ
เสร็จแล้ว
รถกินข้าวบอ
โอ้ยนี่น่ากิน
โอ้นั่นหนูไปเอาน้ำก่อนเด้อ
อืมก็เอามา
เดี๋ยวนี่น้ำนี่
ดอกก็มี
กินกัน
กินแล้วละเมอ
สองอันสองขวด แล้วแต่ แกงผักหวาน
คิดมืดครับอร่อยไหมครับ ทำยังไงล่ะ ทำแบบ ทำ
แกงผักหวาน แล้วก็นึ่งมะอื้อ
ไม่ ไม่รักกินข้าวเด้อ
ปลาถอนมาเคือเมื่อละบ่แซ่บเลยปลาถอนหรือมาเคือนี่
เข้ามาดูอยู่บ่ ไม่รัก
เอามาแน่ลูกล่ะ
พระพระพันเทศน่ะ
เชฟคือเอามากินครับ
จงค่อยพาจุเจ้าขึ้นมาฟังเทศ
กินหลายๆบอกเกลือเนี่ย
ตาก็กระเมื่อนบ่ขึ้น
เชฟมันคือเอามือ
ถ้าอยากหลับ
คือเอามือมากินครับ
กลับลงไปแล้วขึ้นไปอาบน้ำที่บ้าน ให้มาสอนอยู่บ้านคนเดียว
แซ่บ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  ทิศมือจะกินอยู่บ่ผักหวานนี่ ตักเอาเมแกงผักหวานนั่น
ยาก แต่เมื่อวานคือบางอยู่
ไม่ไม่เอาเลยเอา
แซ่บแต่ใด ผักหวาน
เพราะนั่นเรากิน
ใครก็ปีนี้มีได้ไปหาผักหวาน
เรากินทำไมอาจารย์เราดีเราอะ
ไม่ได้ไปหาผักหวานไม่กินผักหวาน
แคบแคบค่ะมา
เรื่องหางไหมนะชิ้นมือแล้วมาให้พ่อกินแน่ น้ำมันหนาวมากอยู่บ่ นอนรับซอดแจง
เจ้าของยาบ่
เชื่อ
อาหารบ้านเรานะแม่อร่อยมา อือหือ
อะไรอ่ะ
สามร้อย
กิโล
สามร้อยจะกินถึงเป็นเดือนไปแล้วมั้ง
ถึงอืด
ห้างไม้เนี่ยบ่
เออ เบิ่งเด้อ
จะกินจนดีว่ะ
ไม่เล่านี่บ่เอ๊ะ
ฮะ
เล่านี่บ่เอ๊ะ
เออลากับพระอาจารย์
เบาหวานบ่มีแล้ว จากไหน จากสามร้อย น้ำตาลนะ
เอาเธอกินแน่
ป้าเอาลาบเข้ามา
คนมันนอนไม่ได้คนยังเป็นลูก เซฟก็ได้พระโทษเลยจะขายเจ๊ง
มันไม่ได้จะต้อง เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วเดี๋ยวจะอัธยาศัย
ใช่ป่ะ
แป๊บดู ว่ามันนี่ปาก
เป็นไงตามอันนี้ค่อยเผื่อพระจะนั้นเนาะ มันก็ไหม้หมดแล้วค่ะ
ต้องไม่ต้นแกงอันนี้อร่อย ผัดใบข้าวโพดเขียวๆนะป้า
มันบ่มา มันก็ไม่บุ่มไหนคุมมา
บอก
ไปยุ่งไปยุ่ง
ค่ะหนู ขอลงคลิปคนเดิมมากินข้าวน้ำกันนะคะแม่ อร่อย กับข้าววัด